สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเครื่องซักผ้านะครับ ยี่ห้อ LG นะครับ ก็คือ ลูกค้าแจ้งมาว่าขึ้นรหัส CL นะครับนะแล้วก็มีรูปสัญญาณคล้ายๆกุญแจนะครับ ล็อกอยู่ที่หน้าเครื่องนะครับ ไม่สามารถกดปุ่มอะไรได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะว่าเป็นยังไงนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ กดเปิดเครื่อง อ๋อนี่ครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ขึ้นรหัส CL นะครับนะ ขึ้นรหัส CL กด start start เครื่องไม่ทำงานนะครับ กดเลือกฟังก์ชันเป็นปั่นหมาด ก็คือกดอะไรไม่ได้เลยนะครับ กดอะไรไม่ได้เลยนะ ปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขนะครับ เครื่องนะครับ น่าจะมี มี มีอะไรบางอย่างนะครับ คืออาจจะมีใครไปกดปุ่มล็อกไว้นะครับนะ มาดูกันนะครับ ก็ใช้วิธีการ มันจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนับมาปุ่มที่หกนะครับ มันจะเขียนว่าเคลียร์ล็อกนะครับ เรามาลองกดปุ่มเคลียร์ล็อกกันดูนะครับ ว่ามันจะหายไหมนะครับนะ กดไปประมาณสามวิถึงห้าวินะครับนะ กดค้างไว้ครับ อ่าหายไปแล้วนะครับ เคลียร์ได้แล้วนะครับ ปิดนะครับ อ่ะเปิดใหม่ หายไปแล้วนะครับ กดทำงาน อ่าเครื่องทำงานได้แล้วนะครับนะ กด สั่งปั่นมาด อ่า คือรหัส CL นะครับนะ
โยมโยมไปวัดวัดตรงเนี้ยวัดวัดวัดตรงเนี้ย วัดตรงนี้วัดตรงไหนหลวงพี่ วัดวัดวัดที่เลี้ยวซ้ายไปเลยโยม เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไฟแดงนี่ใช่ไหม
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเครื่องจะสามารถปั่นหมาดได้ไหมนะครับ
มันมีตั้งสามวัดอะหลวงพี่มันมีวัดแรกเนี่ยจะวัดเล็กหน่อยนะแล้วมีวัดตรงกลางแล้วก็สุดท้ายเนี่ยค่อนข้างใหญ่ๆหน่อยหลวงพี่จะไปเล็กกลางใหญ่หลวงพี่บอกมาเลย โยมคือวัดวัดไหนก็ได้โยมที่มีห้องน้ำอ่ะ ที่มีห้องน้ำหลวงพี่ไปทำอะไรหลวงพี่เป็นพระหลวงพี่ไปทำอะไรในห้องน้ำ ขี้เลยโยมอาตมาปวดขี้
อ่าเครื่องทำงานได้แล้วนะครับนะ
แล้วทำไมไม่บอก
ครับผมเดี๋ยวเรามาอ่าคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตรวจเช็คอย่างอื่นด้วยนะครับนะ เพราะว่าเครื่องอยู่ในห้องน้ำนะครับ โดนความชื้นนะครับนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ
โอ้โหจะได้ไปไหนโยมรออาตมาก่อน